พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่สิบเอ็ด จากวิสุทธาชนวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกายอปทาน อรรถกถาสีหาสนียวรรคที่สอง รัฐปาละเถราปทานที่แปด พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในท่ามกลางหมู่พระอริยสงฆ์ทรงแต่งตั้งพระเถระไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้บวชด้วยศรัทธา พระเถระนั้นเมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาในกาลก่อน จึงกล่าวคำว่าเราได้ถวายช้างเชือกประเสริฐแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ข้อว่าเราได้ถวายช้างเชือกประเสริฐในวงเล็บวรนาโคมยาดินโน ความว่าเราเลื่อมใสในพระรูปกายของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ถวายช้างเชือกประเสริฐคือสูงสุดประเสริฐสุด มีงางอนงามดั่งงอนไถ มีงาเช่นกับงอนรถ เป็นช้างบรรทุกได้มาก ควรแก่พระราชา คำว่ากั้นฉัตรขาวในวงเล็บเสตัดฉัตโตปโสภิโต ความว่ากั้นด้วยฉัตรขาวที่ยกขึ้นวางบนคอช้างคือเป็นช้างที่ประดับให้งดงามช้างเชือกประเสริฐมีพิเศษอะไรอีกพร้อมด้วยเครื่องประดับคือพร้อมด้วยเครื่องประดับช้าง เราได้สร้างสังฆารามทำวิหารอันน่ารื่นรมเพื่อเป็นที่อยู่ของภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานคำว่าห้าหมื่นสี่พันหลังในวงเล็บจตุปัญญาสสหัสสานิความว่าเมื่อสร้างวิหารนั้นเสร็จแล้วเราได้สร้างปราสาทห้าหมื่นสี่พันหลังไว้ในระหว่างวิหารนั้นข้อว่าได้บำเพ็ญทานดังห้วงน้ำใหญ่ในวงเล็บมโหคดานังกริตวานะความว่าเราได้จัดแจงมหาทานอันประกอบด้วยสัพพะบริขารอันเสมือนกับห้วงน้ำใหญ่แล้วมอบถวายแด่พระมุนีผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ข้อว่าพระสยามภูผู้มีความเพียรมากทรงอนุโมทนาในวงเล็บอนุโมดิมหาวีโร ความว่า ชื่อว่าเป็นผู้มีความเพียรมาก ด้วยความเพียร กล่าวคือ ความอุตสาหะอันไม่ขาดสาย ในสี่อสงไขย แสนกัป เป็นพระสยัมภู คือพระผู้เป็นเอง ได้พระสัพพัญญุตญาณ เป็นบุคคลผู้เลิศ คือผู้ประเสริฐ ทรงอนุโมทนา คือทรงกระทำอนุโมทนาวิหารทาน ข้อว่าทรงยังชนทั้งหมดให้ร่าเริง ในวงเล็บ สับเบชเน หาสยันโต ความว่าทรงกระทำเทวดาและมนุษย์ นับไม่ถ้วนในจักรวาลทั้งสิ้น ให้ร่าเริงยินดี แล้วทรงแสดง ประกาศ เปิดเผย ทำให้ตื้น ซึ่งพระธรรมเทศนา คืออริยสัจสี่ อันประกอบด้วยอมตะนิพพาน ข้อว่าทรงทำผลบุญที่เราทำแล้วนั้น ให้แจ้งชัด ในวงเล็บ ตังเมวิยากาสิ ความว่าได้ทรงทำความเป็นผู้กตัญญูของเรานั้น ให้มีกำลัง คือให้ปรากฏเป็นพิเศษ ข้อว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นนายก พระนามว่าปทุมุตตระ ในวงเล็บ ชละชุตตมะนามโก ในบาลีอัปปทาน เป็นชละดุตตมะนายโก ได้แก่ สิ่งที่เกิดในน้ำ ชื่อว่าชลชะ ได้แก่ ดอกปทุม มีพระนามว่าปทุมุตตระ บาลีว่าชละนุตตมะนายโก ก็มี ในคำนั้นที่ชื่อว่าชลนะ เพราะรุ่งเรืองด้วยรัศมีของตน ได้แก่ จันทเทพบุตร สุริยเทพบุตร เทวดา และพรหม ชื่อว่าชละนุตตมะ เพราะเป็นผู้สูงสุดกว่าผู้รุ่งเรืองเหล่านั้น ชื่อว่าพระผู้เป็นนายก เพราะเป็นผู้นำอันสูงสุดกว่าสัตว์ทั้งปวง อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าพระผู้เป็นนายก เพราะนำไปคือยังสรรพสัตว์ผู้แบกภาระให้ถึงนิพพาน พระองค์เป็นผู้สูงสุดแห่งผู้รุ่งเรืองด้วย ทรงเป็นผู้นำของโลกด้วย เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าผู้สูงสุดกว่าผู้รุ่งเรือง และเป็นผู้นำ ในวงเล็บชละนุตตมะนายโก ข้อว่าประทับนั่งณท่ามกลางภิกษุสงฆ์ในวงเล็บภิกขุสังเค นิสีดิตวาความว่าประทับนั่งณท่ามกลางแห่งภิกษุสงฆ์แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้คือตรัสให้ปรากฏ คำที่เหลือมีอรรถง่ายทั้งนั้นแล อรรถกถารัฐปาละเถราปทานจบ โสปากะเถราปทานที่เก้าบุพจริยาของพระโสปากะเถระข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ เสด็จมายังสำนักของเราซึ่งกำลังชำระเงื้อมเขาอยู่ที่ภูเขาสูงอันประเสริฐ เราเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามา ได้ปูลาดเครื่องลาดแล้วได้ปูลาดอาสนะดอกไม้ถวายแด่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลก ผู้คงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้ทรงเป็นผู้นำของโลก ประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้ทรงทราบคติของเรา ได้ตรัสถึงความไม่เที่ยงว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นเป็นสุข พระสัพพัญญูผู้ทรงเป็นเชษฐบุรุษของโลก ผู้องอาจกว่านรชน ทรงเป็นนักปราชญ์แต่จากบาลีอัปปทานว่าทีโรแต่บาลีเถระคาถาอัตถกถาเป็นวีโร ตรัสดังนี้แล้วเสด็จเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าดังพญาหงส์บินไปในอัมพร เราละทิฏฐิของตนแล้วเจริญอนิจจสัญญาครั้นเราเจริญอนิจจสัญญาได้วันเดียว ก็ทำกาละณที่นั้นเองเราเสวยสมบัติทั้งสองอันกุศลมูลตักเตือนแล้วเกิดในภพสุดท้ายเกิดในกำเนิดโสปากะ โสปากะคือคนวรรณะต่ำ ดูคำอธิบายในอรรถกถา เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เรามีอายุได้เจ็ดปีโดยกำเนิดก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เราปรารภความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวตั้งมั่นอยู่ในศีลด้วยดียังพระมหานาคให้ทรงยินดีแล้วได้อุปสมบท ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่ภัทรกัปนี้ เราได้ทำกรรมใดในครั้งนั้นด้วยผลแห่งกรรมนั้นเราไม่รู้ทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการถวายอาสนะดอกไม้ ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่ภัทรกัปนี้ เราได้เจริญสัญญาใดไว้ในครั้งนั้น เราเจริญสัญญานั้นอยู่ได้บรรลุถึงความสิ้นอาสวะแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระโสปากะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล โสปากะเถราปทานจบ อรรถกถาเถระคาถาไม่ได้อ้างถึงอปทานนี้แต่อ้างในขุททกนิกายอปทาน เล่มที่สามสิบสามข้อที่สามสิบเอ็ด หน้าห้าสิบหก อรรถกถาโสปากะเถราปทานที่เก้าอปทานของท่านพระโสปากะเถระ มีคำเริ่มต้นว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะข้อความละซึ่งกำลังชำระเงื้อมเขาอยู่ในวงเล็บปัปพารังโสทยันตัสสะดังนี้แม้พระเถระรูปนี้ก็เป็นผู้มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระชินเจ้าผู้ประเสริฐองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในภพนั้นๆในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ในอรรถกถาเถระคาถาเล่มที่ยี่สิบห้าหน้าสองร้อยหนึ่งว่ากะกุสันทะ เกิดเป็นบุตรของกุดุมพีคนหนึ่งวันหนึ่งเขาเห็นพระศาสดาจึงน้อมนำผลมะงั่วเข้าไปถวายพระศาสดา พระศาสดาเสวยเป็นการอนุเคราะห์เขา เขาเลื่อมใสยิ่งในพระศาสดาและในภิกษุสงฆ์ เริ่มตั้งสลากภัต ได้ถวายภัตเจือน้ำนมแก่ภิกษุสามรูป ที่ได้รับคัดเลือกจากสงฆ์ตลอดชีวิต ด้วยบุญเหล่านั้นเขาเสวยสมบัติอยู่ในเทวดาและมนุษย์สลับกันไป ครั้งหนึ่งเกิดในกำเนิดมนุษย์ ได้ถวายภัตเจือน้ำนมแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เขาบำเพ็ญบุญในภพนั้นๆอย่างนี้ ท่องเที่ยวไปในสุคติภพอย่างเดียว ในพุทธุบาทการนี้ถือปฏิสนธิในท้องของหญิงเข็นใจคนหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี ด้วยผลกรรมในชาติก่อน นางตั้งท้องเขาอยู่สิบเดือน เมื่อครรภ์แก่ในเวลาคลอดไม่สามารถคลอดได้ทำให้สลบเหมือนตายไปเป็นเวลานาน พวกญาตินำนางไปสู่ป่าช้าด้วยสำคัญว่าตาย จึงยกขึ้นสู่เชิงตะกอน เมื่อพายุฝนตั้งขึ้น ด้วยอานุภาพของเทวดา ไม่ทันจุดไฟ พากันหนีไป ทารกเป็นผู้ไม่มีโรคออกจากท้องมารดา ด้วยอานุภาพแห่งเทวดาเหมือนกัน เพราะเขาเกิดในภพสุดท้ายฝ่ายมารดาได้ถึงแก่ความตาย เทวดามาหาในร่างของมนุษย์ พาเด็กนั้นไปไว้ในเรือนของคนเฝ้าป่าช้านำอาหารอันสมควรมาให้ในเวลาอันควร หลังจากนั้นคนเฝ้าป่าช้ารับเป็นบุตรเลี้ยงดูต่อมา เขาเติบโตขึ้นมาเช่นนั้น เล่นอยู่กับเด็กชื่อว่าสุปิยะ อันเป็นบุตรของคนเฝ้าป่าช้านั้น เขาได้ชื่อว่าโสปากะ เพราะเกิดและเติบโตในป่าช้า ภายหลังวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแผ่ข่ายคือพระญาณไป ในเวลาใกล้รุ่ง ทรงตรวจดูหมู่เวไนยสัตว์ ทอดพระเนตรเห็นเขาเข้าไปในข่าย คือพระญาณ จึงได้เสด็จไปสู่ป่าช้า ทารกอันบุพเหตุตักเตือน จึงมีใจเลื่อมใส เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่เขา เขาฟังธรรมแล้วทูลขอบรรพชา ถูกพระศาสดาตรัสถามว่า บิดาอนุญาตแล้วหรือยัง จึงได้พาบิดาไปยังสำนักพระศาสดา บิดาของเขาถวายบังคมพระศาสดาแล้ว อนุญาตด้วยคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดให้เด็กคนนี้บรรพชาเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้เขาบรรพชาแล้ว ทรงแนะนำให้เจริญเมตตาภาวนา ท่านเรียนเอาเมตตากรรมฐานแล้ว ไปอยู่ในป่าช้า กระทำฌานมีเมตตาเป็นอารมณ์ให้เป็นบาท เจริญวิปัสสนาทำให้แจ้ง ซึ่งพระอรหันต์ในเวลาไม่นาน ท่านแม้เป็นพระอรหันต์แล้ว เพื่อแสดงเมตตาภาวนาวิธี แก่ภิกษุอื่น ผู้อยู่ในป่าช้า จึงได้กล่าวคาถาว่ายถาปิเอกะปุตตัสมิง ในวงเล็บ บุคคลมีเมตตาในบุตรคนเดียว เป็นต้น เชิงอัด ขุททกนิกายเถระคาถา เล่มยี่สิบหก ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หน้าสองร้อยหกสิบแปด ท่านกล่าวคำอธิบายไว้ว่า มารดาและบิดา พึงเป็นผู้มีเมตตา คือหวังประโยชน์ในบุตรน้อยคนเดียว ผู้เป็นที่รักที่ชอบใจฉันใด พึงเป็นผู้มีความเมตตา โดยมุ่งประโยชน์โดยส่วนเดียว ในสัตว์ทั้งปวงผู้สถิตอยู่ในทิศทั้งปวง เช่น ทิศตะวันออกเป็นต้น หรือในภพทั้งปวง เช่นกามภพเป็นต้น ทั้งในวัยทั้งปวง เช่น คนหนุ่มเป็นต้น ฉันนั้น ไม่แบ่งแยก เป็นมิตร เป็นกลาง เป็นศัตรู พึงเจริญเมตตาอันมีรสเป็นอันเดียวกัน ในที่ทุกสถาน โดยทำลายขอบเขตเสีย ก็แล ครั้นกล่าวคาถานี้แล้ว ได้ให้โอวาทว่า ถ้าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เจริญเมตตาอย่างนี้ไส ท่านทั้งหลายจะเป็นผู้มีส่วนแห่งอานิสงส์เมตตาสิบเอ็ดอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสโดยในมีอาทิว่า ย่อมหลับเป็นสุขดังนี้โดยส่วนเดียว ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงซ่องเสพเสนาสนะอันเป็นป่าละเมาะและป่าทึบอันสงัด มีเสียงน้อยปราศจากเสียงอันกึกก้อง ปราศจากชนผู้สัญจรไปมา เป็นที่ควรทำกรรมลับของมนุษย์ ควรแก่วิเวก ผู้ทรงมีส่วนแห่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ทรงมีส่วนแห่งอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอันมีอรรถรสธรรมรสและวิมุตติรส ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ในที่ยืนที่เดินที่นั่งและที่นอนด้วยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ